ของกุหลาบดำหมัดเดียวไม่เหลียวแลร้ายกาจจริงๆนะครับกุหลาบดำนะฮะหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรเหมือนกัน
ครับครับผมครับ ก็สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเอง
ครับ
นะสองเดือนกว่าที่ทำอะไรฮะ
ก็ ก็ทำร่างกายมาเรื่อยๆครับเพื่อที่รอรายการครับ
อือหือ นะครับก็รอรายการมาจนกระทั่งโปรแกรมออกเจอกับคนนี้เฟอร์ซาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็พอเขาประกบเจอกับ อ่าเฟอร์ซานก็ไม่ไม่ได้กังวลอะไรครับเพราะว่า เราเราแบบว่าประกบใครเราก็ต่อยอยู่แล้วเราเราไม่ได้เลือกคู่ชกไงครับ
อือหือแต่ทำการบ้านดูดูเทปดูคลิปอะไรเขาไหม
ก็พอรู้พอเขาแจ้งว่าต่อยกับเฟอร์ซานเราก็อ่าเข้า YouTube ดูคลิปการชกของเขาครับเพื่อที่จะมาซ้อมแล้วก็ปรับแก้เกมครับ
ครับ อือหือนะครับไฟนี้นะตั้งใจมาน็อกโดยเฉพาะเลยเปล่า
ใช่ครับเพราะว่า อ่ารูปร่างสรีระเขาดูใหญ่แล้วก็คือถ้าเราจะเล่นเกมยาวอ่ะมันลำบากครับมันเหนื่อยครับ
ครับ อือหือ
คืออ่าวางแผนมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วคือถ้ามีโอกาสก็จะปิดเกมเลยครับ
แต่สังเกตดูว่าเก้งมาในยกแรกนี่ทางกุหลาบดำนี่เน้นคือชิงจังหวะสู้กับเขาว่างั้นนะคือไม่ไม่ผีไม่ผีผาม
ใช่ครับเพราะว่าเขาใหญ่ถ้าถ้าเราโดนเราเรามีสิทธิ์ร่วงได้ครับ
อือหือนะครับจนกระทั่งได้หมัดเด็ดซ้ายของเราตูมเขาให้
ใช่ครับ
หมัดนั้นคิดว่าจบเลยหรือเปล่า
คือยังไงก็ไม่ลุกครับเพราะว่ามันจังๆเลยครับแล้วก็มันเต็มแรงเลยครับคือเราต่อยสุดแขนอ่ะผมกะว่ายังไงก็ไม่ลุกครับ
อ่ะ
คือต่อยแล้วรู้
รู้เลยครับรู้ครับเพราะว่าเราเราเราเป็นนักมวยเราเราเคยต่อยน็อกมาหลายคนไงเวลาโดนปุ๊บเรารู้เลยว่ายังไงก็ลุกไม่ได้ครับเพราะว่า เรามองเขาแล้วตาเขายังค้างอยู่อะ
<laughs>
เออ อันนี้เขียวรู้ไหมครับว่าที่มุมของเฟอร์ซานเนี่ย มีชิงกิสรอซอฟมามาอยู่ที่มุมด้วย
ครับ
คุณเห็นด้วย
เห็นครับเห็นเห็น
นี่คุณน็อกให้ชิงกิสดูอะ
<laughs> ตรงนั้นผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาต่อยกับผม
นะครับชนะในไฟต์นี้นี่ก็ว่า ในในหัวของเราเนี่ยวางเป้ายังไงต่อไปอยากจะเจอใครหรือว่ายังไง
ก็ ไม่ไม่ได้อยากเจอกับใครนะครับแค่แบบว่า อ่ามีรายการต่อยเรื่อยๆครับแต่คือเป้าหมายของผมอยากเข้าไปต่อยในวันใหญ่อะครับเพื่อที่จะไปในเส้นทางของผมอะครับที่ผมตั้งไว้อะ
อืม ตอนนี้เราพร้อมแล้วอยากจะเข้าทีแต่ว่าทางทางก็รอทางบอสซาตีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อือหือครับผมเรามีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีก
ก็ คือผมพยายามตั้งใจซ้อมให้ให้ให้มันเยอะที่สุดอ่ะอ่า พอเรารู้ว่าชกกับคนไหนเราก็จะพยายามแก้เกมณจุดนั้นมามาต่อยกับเขาอะครับ
ครับ อืมนะแล้วก็เท่าที่ทราบมานี่ทางกุหลาบดำก็ไปทำค่ายมวยของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้เป็นไงฮะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ตอนนี้ก็ เด็กๆเข้ามาเรียนมวยเยอะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมครับก็เด็กๆให้การสนใจเยอะครับเพราะว่า เอาง่ายๆคือเขาดูผมแบบเป็นตัวอย่างอะครับอย่างเงี้ยเป็นไอดอลคือแบบว่าเขาบางคนเขามาซ้อมเขาบอกว่าเขาอยากเดินในในเส้นทางเหมือนผมอย่างเงี้ยคืออยาก
อืม
อยากไปต่อยให้เก่งๆแล้วก็เข้าไปต่อยในเมืองกรุงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะเราก็ถือเป็นเป็นแบบอย่างของเขาว่างั้นเถอะนะครับเราก็ต้องทำ
ใช่ครับก็พยายามสนับสนุนเขาครับ
เขียวครับปกติอย่างปกติมันนักมวยไทยมันหาได้น้อยนะนักมวยประเภทแบบแบบ one punch knockdown อ่ะคือหมัดเดียวน็อกอ่ะ
ครับ
คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หาได้ยากช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยครับว่าการที่หมัดหนักเนี่ยมันต้องทำยังไง
คือ ต้องต่อยให้สุดหมัดครับแล้วก็อ่าต่อยให้เข้าจุดอะครับ อ่าที่ที่ผมต่อยคือผมจะมองคู่ชกผมจะมองจุดไหนต่อยแล้วมันมันโฟกัสเลยอะครับคือมันมันมันลุกไม่ได้อะเราจะมองในจุดนั้นนะครับ แล้วก็เวลาต่อยเราต้องมีเทคนิคการต่อยครับคือต่อต้องต่อยให้สุดหมัด
มีคู่ต่อสู้คนไหนครับที่คุณรู้สึกว่ามัน มันเป็นชัยชนะคุณชนะเขานะแต่เป็นการชนะน็อกที่ยากลำบากมากมีไหม
ครับ ก็ยัง คิดคิดไม่ออกครับเพราะว่าต่อยมามันก็ เท่าเท่ากันทั้งหมดอะครับ
อย่างจอห์นลีนิเกอร์เนี่ยมี fight rematch เป็นไงครับคิดว่าไง
ก็ถ้าเขาประกบเจออีกครั้งก็พร้อมครับพร้อมที่จะ พร้อมที่จะเจอครับ
ครับ
นี่ยังสร้างสถิติต่อไปฮะไม่แพ้ต่างชาติ
ใช่ครับ ครับ
ของของของเวทของกุหลาบดำนี่ประมาณเท่าไหร่ร้อยสามห้าหรือร้อยสี่ห้าสบายสบาย
ร้อยสี่ร้อยสี่สิบห้าครับ
ถือว่าโอเคแล้วพิกัดนี้
ครับ
นะครับ
นี่เป็นต่างชาติคนที่เท่าไหร่ละจำได้ไหม
ไม่ได้นับเลยครับ
ไม่ได้นับ
ครับ
ถึงสิบไหม
น่าจะใกล้เคียงครับ
โอเคอ่ะ
ครับผมอ่ะฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยฮะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยทางบ้านนะครับที่ส่งกำลังใจแรงเชียร์มานะครับแล้วก็แฟนมวยที่ในสนามครับที่มาเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้นะครับวันนี้ผมก็